เนี่ยฝรั่ง
ไส้แดง
เพชรน้ำหนึ่ง ต้นละ300 บาท กินลูกไปเป็นร้อยแล้ว
บอกเขาเรียกเพชรน้ำหนึ่ง
<laughs> บนต้นมีอีกเป็นร้อยนะ เนี่ยลูกใหญ่มากเลยอร่อยมากวันที่3 พฤษภาคม 2568ว2 ว2ที่บ้านแม่ราชนิยมนนทบุรี
บอกเก็บฝรั่งให้กรอบให้เก็บตอนเช้า
นี่ตอนบ่ายมันนิ่มเลย
ตอนบ่ายนี่มันเสร็จ
ดูฝรั่งนี่ ต้นแค่นี้ สูง ประมาณ2 เมตรกว่าๆเอาไว้ลูกเต็มต้นเลย ไม่เด็ดออกไม่เป็นไงอีกเปอะ เนี่ยดูเนี่ย5 ลูกพวงหนึ่งมันไว้ แล้วมันจะโตได้ไงหรอ ต้นแค่นี้ ดีนะมันกองอยู่กับดิน5 ลูกอ่ะ กูละเชื่อมึงเลย เนี่ย ฝรั่งไส้แดงนี่ เพชรน้ำหนึ่ง ซื้อกิ่งมา300อ่ะลูกกิ่งมันไว้7 ลูก คนรดน้ำผม มันเด็ดลูกออกไม่เป็นมั้ง โอ้โห ต้นจะตายอยู่แล้วเนี่ย ลูกเยอะเกิน กิ่ง อันละลูกก็เยอะแล้ว เนี่ยกิ่งนิดเดียวมี3 ลูกแล้ว ฝรั่งพันนี้ลูกมันดกนะ นี่ ลูกนี่ให้กินครึ่งกิโลนู่น ต้นไม่อยากจะโตจะตายอยู่แล้ว วันนี้วันที่3 พฤษภาคม 2568เนี่ยดูมันออกดิ เนี่ยพวงหนึ่ง ไม่รู้กี่ลูก พวงหนึ่งอ่ะ6-7 ลูกอ่ะ เอาไว้ลูกเดียวพอแล้ว ลูกนึงจะตายห่าอยู่แล้ว มันไว้ได้ทั้งหมดเลยอ่ะ ผมไม่ได้ดูอาทิตย์ที่แล้วไม่ได้มาบ้าน ครึ่งเดือนอ่ะตั้งแต่สงกรานต์ เดี๋ยวต้นตายพอดี นี่มะม่วงมันขุนศรี ปลูกที่ราชนิยม
ขายที่ลูกมันยัง
ยัง เก็บกินได้แล้ววันที่3 พฤษภาคม 2568ที่บ้านแม่ ราชนิยมนนทบุรีมันอร่อยเลย แต่ยังไม่จัดนะแต่มันตลอดลูกแล้วแต่ยังลอยน้ำอยู่ อาทิตย์หน้าน่าจะใช้ได้
เองเว้ย
นี่ห่อใหม่แล้ว อาทิตย์หน้าจะมาเก็บอาทิตย์หน้าได้แน่ ถ้าหนูไม่แย่งถ้ากระรอกไม่แย่งซะก่อน
เอาไงเอา หมด
ใส่ลงไปเลยเด้อ มะม่วงมันขุนศรีที่บ้านแม่
ได้เหรอวะ
ลาดนิยมนนทบุรี ถ่ายก็มองไม่ค่อยเห็นถ่ายมั่วๆแดดส่อง
เอ้ย
นี่พวงหนึ่งนี่ มี10 กว่าลูกนะ
โอ้โหแล้วอะไรมันเจาะงั้นวะ